สวัสดีครับ ผมเฟรมวงศกรนะครับ เรามาดูวิธีการจัดกลุ่มข้อมูลประเภทตัวอักษรอย่างง่ายกันนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยเป็น Shopping List ที่เป็นรายการสินค้าที่เราซื้อมานะครับ ว่าแต่ละรายการมีราคาเท่าไหร่บ้าง ซึ่งถ้าเรานำชื่อสินค้าเนี่ยไปใช้งานโดยตรงเนี่ยมันจะทำให้สีของกราฟเนี่ยมันแยกออกไป มีจำนวนมากเกินไปจนอ่านข้อมูลได้ยากนะครับ ผลลัพธ์ที่เราต้องการคือด้านขวา เราต้องการจัดหมวดหมู่ให้สินค้าแต่ละประเภทเนี่ยอยู่ในหมวดผักผลไม้หรือว่าหมวดอื่นๆนะครับ วิธีการก็ทำได้โดยไปที่คอลัมน์ที่จัดเก็บข้อมูลชื่อสินค้าครับ ในที่นี้คือคอลัมน์ Title ให้คลิกขวาแล้วกด New Group ครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราตั้งชื่อว่าต้องการให้ชื่อกลุ่มอะไร อันนี้ผมใช้ชื่อ default นะครับ ก็คือ title วงเล็บ group ทีนี้ให้เราคลิกที่ช่องด้านซ้ายครับ เพื่อเลือกว่าจะให้ข้อมูลไหนอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันบ้าง ถ้าคลิกอันแรกแล้วก็กด Ctrl ค้างนะครับ จะเป็นการเลือกมากกว่า 1 รายการ อันนี้เป็นผลไม้ก่อนนะครับ มังคุด ส้ม แล้วกดกรุ๊ปครับ เราจะได้กลุ่มของข้อมูลด้านขวา สามารถตั้งชื่อได้นะฮะ ดับเบิลคลิกแล้วก็พิมพ์ชื่อเลยครับ ผมตั้งชื่อแรกว่าผลไม้ แล้วก็ในทำนองเดียวกันเราสามารถตั้งกลุ่มผักขึ้นมาได้ นี่ผมลองอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ให้คลิกแค่รายการเดียวแล้วกดกลุ่มแล้วได้ชื่อผลไม้แต่มีสมาชิกแค่รายการเดียว ขออภัยครับผัก มีผักแต่มีสมาชิกรายการเดียวแล้วผมก็กดเพิ่มเข้าไปกด Ctrl ค้างอันนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่มข้อมูลที่เข้ามาภายหลังนะครับ กด Ctrl ค้างแล้วกดกรุ๊ปครับตอนนี้เราได้ 2 กลุ่มคือผักกับผลไม้ กลุ่มที่ 3 เนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่าข้อมูลเรามีแค่ผักผลไม้เนี่ยเราสามารถกด include other group เพื่อให้กลุ่มอื่นๆที่ไม่เข้าพวกไหนเลยเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะนี่ผมจะเลือกว่ากลุ่มเป็นชื่ออื่นๆ โอเค แล้วก็มีทริคนิดนึงครับว่าเวลาเราสร้างชื่อกลุ่มเนี่ยมันจะเรียงตามลำดับตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนฮูก A ถึง Z 0 ถึง 9 นะครับ ถ้าเราอยากให้มันเรียงตามออเดอร์ที่เราต้องการเนี่ย มีทริคก็คือต้องสร้างเลขหน้า หรือชื่อกลุ่ม เช่นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะครับ ให้มันเรียงตามที่เราต้องการ นี้ผมใช้ทริคก็คือใช้เลข 1 2 3 นะครับ แล้วกดโอเคเป็นอันเสร็จครับ ได้กลุ่มข้อมูลที่อ้างอิงมาจากข้อมูลดิบ ทีนี้การนำไปใช้งานก็ให้ลากคอลัมน์นี้เข้าไปใส่ใน Visual ที่ต้องการได้เลยครับโอเค วิธีการนี้ไม่เหมาะกับข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ถ้า Database เราเนี่ยมีข้อมูลไหลเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย มันจะจำเป็นจะต้องเปิดเข้ามาเพื่อ Manual Group ทุกครั้งที่มีข้อมูลใหม่